บ้านไม้ ติ๋ว ศันสนีย์ อดีตนักร้องลูกกรุง และผู้ประกาศข่าวดังยุคอนาล็อก ทิ้งชื่อเสียงหายหน้าจากจอไปนาน ไปอยู่บ้านไม้หลังเกษียณ ภาพศันสนีย์ นาคพงศ์อดีตนักร้องลูกกรุง ผู้ประกาศข่าวชื่อดังในยุคทีวีอนาล็อก ศันสนีย์เกิดเมื่อวันที่ 4 มีนาคม 2502 ที่ตำบลคุ้งสำเภา อำเภอมโนรม จังหวัดชัยนาท มีชื่อเสียงจากการเป็นนักแสดงและนักร้องที่มีชื่อเสียง ผลงานที่สร้างชื่อคือเพลงสาวเชียงราย ที่แต่งโดยววัชยา และเพลงคนเก่งคนดี ซึ่งประกอบละครโทรทัศน์เรื่องทางช้างเผือก ต่อมาเข้าสู่วงการโทรทัศน์ เริ่มจากการเป็นผู้ประกาศรายการ และผู้ประกาศข่าวเด็ดเจ็ดสีภาคค่ำ พิธีกรรายการเกมโชว์ นาทีทอง คู่กับธรรมรัตน์นาคสุริยะ และพลากรสมสุวรรณ บรรยายสารคดีโทรทัศน์ต่างๆ ผลงานที่สร้างชื่อคือรายการจดหมายเหตุกรุงศรี ซึ่งช่องเจ็ดสีผลิตให้แก่ธนาคารกรุงศรีอยุธยา ออกอากาศในช่วงข่าวภาคค่ำ ควบคุมการผลิตละคร เช่น โสมจันทร์ น้ำตาลใกล้มด ผู้ชายก็ท้องได้ มัจจุราชสีน้ำผึ้ง เป็นต้น ควบคุมการผลิตรายการสารคดีหนึ่งในเมืองไทย โดยเธอทำงานอยู่ในวงการนี้ประมาณ 30 ปี ก่อนที่จะผันตัวจากหน้าจอไปทำอย่างอื่น ลงจอให้ได้ดูกันสำหรับละคร วุ่นรักนักข่าว เรื่องราววุ่นๆของสองผู้ประกาศข่าวหนุ่มสาว เรียกว่าสองอดีตผู้ประกาศรุ่นใหญ่ หน่องพลากรสมสุวรรณ และติ๋วศันสนีย์ นาคพงศ์ยังร่วมดูร่วมลุ้น หวนรำลึกถึงวันเก่าๆ ที่สนุกสนานที่เคยทำงานประกาศข่าวร่วมกัน ย้อนกลับไปสองผู้ประกาศข่าวรุ่นเก่า ยังเล่าให้ฟังด้วยว่า ทั้งคู่ถือเป็นรุ่นบุกเบิก หรือรุ่นแรกของสถานี หลังมีการปรับเปลี่ยนรูปแบบการนำเสนอข่าว จากเดิมจะไม่มีผู้ประกาศเป็นเพียงภาพข่าวลงเสียง จากนั้น ดร.สมเกียรติอ่อนวิมล จึงเป็นผู้ริเริ่มให้มีการอ่านข่าวโดยผู้ประกาศเป็นคนแรก จนสถานีช่องอื่นๆ ก็ปรับเปลี่ยนตามมา ติ๋วศันสนีย์กล่าวต่ออีกว่า สมัยก่อนผู้ประกาศข่าวจะต้องนิ่ง ด้วยบทที่กำหนดมาให้ต้องนั่งเฉยๆ เมื่อเวลาออกไปข้างนอก หลายคนจะบอกบุคลิกไม่เหมือนในจอเลย โดยเฉพาะวันหยุด เพราะเวลาอ่านข่าวจะเห็นเพียงครึ่งบน แต่ส่วนใหญ่ก็จะเรียบร้อย ทั้งคู่ยังบอกตรงกันอีกว่า ผู้ประกาศข่าวอยู่หน้าจอออกอากาศสด อะไรเกิดขึ้นต้องรับผิดชอบก่อน แต่ด้วยสมัยนั้นทีมงานหนักแน่นสามัคคีการทำงานก็ผ่านไปได้ด้วยดี ทั้งคู่ยังฝากทิ้งท้ายถึงผู้ประกาศข่าวรุ่นใหม่ด้วยว่า ผู้ประกาศข่าวที่ดีต้องสนใจข่าวสารบ้านเมือง พัฒนาตัวเองอยู่เสมอ มีใจรักในสิ่งที่ทำ ถ้าได้เรียนมารู้หลักการนิเทศศาสตร์ก็ดี แม้โลกยุคดิจิทัลจะเปลี่ยนไป แต่ก็ยังคงหลักการเดียวกัน